สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับ DT Hunter Channel ครับ episode ที่ ยี่สิบสอง นะครับ เราคุยกันมาถึงเรื่องของพลังงานมาจนถึง episode ยี่สิบเอ็ด เนาะ คราวนี้ก็เป็น episode ที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็ยัง ยังคงวนอยู่กับเรื่องที่มันเกี่ยวกับพลังงานอยู่นะครับ เนื่องจากว่าอย่างที่รู้เนาะว่าตอนนี้การไฟฟ้าเองก็เริ่มขึ้นค่าไฟนะครับ ค่าไฟก็จะขึ้นเป็น สี่ บาทเนาะ แล้วก็คาดว่าน่าจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าดูจากสิ่งที่เห็นอยู่เนี่ย ก็คือเอ่องานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เพียงไม่กี่วันเนี่ยยอดจองรถไฟฟ้าเนี่ยก็พุ่งกระฉูดแล้วนะครับนะก็อย่างที่ผมพูดไปใน episode ก่อนๆ สิบเจ็ด สิบแปด อะไรเงี้ย ว่าตอนนี้มีการสนับสนุนเรื่องการใช้รถไฟฟ้าค่อนข้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้รถไฟฟ้าเนี่ย เมื่อมีการสนับสนุนมีน้ำมันแพง พอน้ำมันแพงก็ทำให้คนหันมาสนใจรถไฟฟ้ามากขึ้น เมื่อคนหันมาสนใจรถไฟฟ้ามากขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันทาง พี ที ที เองก็มีบริษัทอรุณพลัสนะครับออกมาซึ่งเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของรถไฟฟ้าอย่างค่อนข้างเต็มเต็มพิกัดเลยนะครับ เปิดตัวมาเอ่อทั้งเช่าทั้งซื้อนะครับกำลังโคกับทางบริษัทนะครับในจีนเพื่อที่จะสร้างรถไฟฟ้านะครับ มีแพลตฟอร์มของเอ่อรถไฟฟ้าเกิดขึ้นนะครับ อรุณพลัสเองก็เรียกว่าเกิดแล้วก็ค่อนข้างไวมาก ตอนนี้คนหันมาสนใจเรื่องของเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้าการใช้ไฟฟ้ากันมากขึ้น อันเนี้ยไหนๆเอ่อค่าไฟมันก็จะขึ้นแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยขอคุยเรื่องของการประหยัดพลังงานการลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของไฟฟ้าในบ้านแล้วกันนะครับ เราจะได้รู้ว่าเออในบ้านเนี่ยอะไรมันเปลืองไฟที่สุด แล้วก็อะไรที่มันสามารถที่จะช่วยลดช่วยประหยัดได้ เราก็จะต้องมาดูก่อนว่าถ้าเราจะอนุรักษ์พลังงานหรือเราจะประหยัดพลังงานเนี่ยซึ่งมันอยู่ใน field ของผมเลยนะครับ ผมเองผมก็เป็นที่ปรึกษาด้านพลังงานมา ยี่สิบ กว่าปีนะครับ ก็เข้าทั้งอาคารควบคุมโรงงานควบคุม แล้วก็เป็นทั้งอาจารย์ที่สอนในเรื่องของพลังงาน ในเรื่องของการประหยัดพลังงานหรือการลดค่าไฟง่ายที่สุดเลยที่เราก็ต้องลดค่าไฟในส่วนของบ้านเราเองได้ก่อนนะครับ ถ้าในบ้านไม่สามารถลดค่าไฟได้เนี่ย และให้เราไปทำกับที่อื่นเนี่ยมันก็คงจะยาก ก็ต้องเข้าใจ ในเรื่องของ พลังงานในเรื่องของการใช้พลังงานนะครับ ทีนี้ในเรื่องของการใช้พลังงานหรือในเรื่องของพลังงานเนี่ย ผมพยายามพูดไปในหลาย episode แล้วต้องดูจากสองเรื่องนะครับสองเรื่องหนึ่ง เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของ นิสัยของคนไทยหรือพฤติกรรมที่คนไทยเป็น ในส่วนของพฤติกรรมของคนเนี่ย เราเนี่ยเป็น switchism นะครับคือเห็นสวิตช์ไม่ได้นะครับ เนาะเอ่อจะต้อง รีบเข้าไปเลยใน episode แรกที่ผมพูดเลยเนี่ยผมก็จะพูดถึงเรื่อง switchism นี่แหละนะครับว่า คนคนไทยโดยทั่วไปเนี่ยกลับมีนิสัยแปลกๆอยู่อย่างหนึ่งก็คือเข้าไปในบ้านเนี่ย ถ้าเรารู้สึกร้อนสิ่งแรกที่เราทำเนี่ยก็คือการที่เราจะไปเปิดแอร์เปิดไฟ เปิดทุกอย่างนะครับนะแล้วถ้าเปิดแอร์แล้วมันไม่เย็นทันทีคุณจะทำไงครับคุณก็ออกอัดแอร์นะครับอัดแอร์หมายความว่าปรับแอร์ลงให้มันเย็นๆ นะครับบางคนเนี่ยปรับแอร์ลงไปถึงสิบแปดเลยนะครับถึงอุณหภูมิสิบแปดองศาไม่เย็นทันทีมันไม่สามารถเย็นได้นะครับแล้วก็ เนื่องจากว่าในห้องมันยังมี load มี load ก็คือมีมีความร้อนสะสมในห้องอยู่เพราะฉะนั้น เป็นไปไม่ได้เลยที่จะให้มันเย็นถ้าเราอยากให้ห้องทั้งห้องเย็นทันทีทันใดเนี่ย สิ่งที่คุณต้องทำคืออะไร คุณต้องอัดทุกอย่างลงไปถูกไหม นะอัดทุกอย่างเลยนะครับหมายความว่าอุณหภูมิก็ต้องปรับให้ต่ำสุด นะปรับให้ต่ำสุด แล้ว ลมนะครับก็ต้องเปิดใน speed fan speed ที่เร็วที่สุดหรือว่าแรงที่สุดและทำให้มันกระจายไปทั่วห้อง ให้ลมเย็นเนี่ยกระจายไปทั่วห้องเพื่อไปหักล้างกับความร้อนที่อยู่ข้างในเนี่ยให้ได้มากที่สุดเช่นเดียวกัน สองปัจจัยหนึ่งคืออุณหภูมิที่เย็นมากๆเพื่อมาทำลาย มาหักล้างกันกับ ความร้อนที่สะสม อันที่สองก็คือต้องมีความเร็วลม นะครับที่พุ่งออกมาแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความร้อนกับ อากาศและความเร็วลมนั้นจะต้องสัมผัส เป็นลมเย็นนะครับสัมผัสตัวคนเพื่อที่จะให้ตัวเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันสบายแต่พอเป็นคนในห้องเนี่ยพอเข้าไปในห้อง คุณ ไม่เย็นสะใจคุณคุณก็อัดแอร์ลงไปไม่เป็นอุณหภูมิต่ำสุดโอเคมันเข้าแค่ condition เดียว ถ้าเทียบกับรถยนต์มันเข้าแค่ condition เดียว ก็คือ condition ที่ อากาศเย็นที่สุดคือปรับลงไปให้เย็นที่สุดถ้าคุณปรับแอร์ลงไปที่สิบแปดเนี่ยนะครับ ลมแอร์ที่เป่าออกมาเนี่ยสิบองศาด้วย นะ ทีนี้ ถ้าความเร็วลมของคุณเนี่ย ยังคงอยู่ที่เดิมที่ตั้งไว้โดยที่ไม่ได้เป็นโหมดออโต้ที่แอร์จะปรับให้มันให้มันขึ้นความเร็วสูงสุดแล้วก็สวิงไปมาให้ทั่วสิ่งที่เป็นก็คือ คุณจะต้องรอให้ห้องทั้งห้องเนี่ย โหลดความร้อนสะสมที่อยู่ในห้องมันถูกความเย็นเนี่ย แลกไปเรื่อยๆจนกระทั่งมัน thermal equilibrium thermal equilibrium ก็คืออุณหภูมิมันแลกเปลี่ยนกันจนมันไปเข้าสู่จุดกึ่งกลางเช่นถ้าลมเย็นออกมาสิบองศาในห้องอุณหภูมิสี่สิบ มันจะต้องแลกกันเรื่อยๆจนกระทั่งในที่สุดไปเจอกันที่ สิบบวกสี่สิบเป็นห้าสิบหารสองเจอกันที่ยี่สิบห้าครับ แต่คุณตั้งแอร์ไว้ที่สิบแปด ดังนั้นถ้าถ้า อุณหภูมิในห้อง ที่มันหมุนกลับเข้าไปที่เครื่อง นะครับหมุนกลับเข้าไปที่เครื่องแอร์นะ ไม่ถึงสิบแปดที่เราตั้งเอาไว้ คอมเพรสเซอร์แอร์จะไม่ตัดนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่ามันจะต้องใช้เวลาอีกพักหนึ่งจนกระทั่ง จากที่ไปที่ยี่สิบห้าเนี่ยมันจะลงไปอีกนะครับ นะลงไปอีก พอเป็นยี่สิบห้าแล้วลมมันคือสิบก็เอายี่สิบห้าบวกสิบเป็นสามสิบห้าหารสอง สิบสี่จุดห้า นะครับโอเค สิบสี่จุดห้า ต่ำกว่าสิบแปดละเพราะฉะนั้นคอมเพรสเซอร์ก็จะตัด เห็นไหมครับฉะนั้นมันจะต้องมีสองขยักขยักแรกก็คือตั้งแต่ อุณหภูมิในห้องไล่ลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึง ยี่สิบห้า จากยี่สิบห้าตัดไหมคอมไม่ตัดลากต่อไปอีกจนกระทั่งมันลงไปจนกระทั่งถึงก็คือสิบสี่กว่านะครับ พอมันลงไปแก๊กสองแล้วเนี่ยมันถึงจะตัดหมายความว่าคอมเพรสเซอร์แอร์จะทำงานยาวออกไปอีก ไฟกินไหมกินสิครับ เพราะคอมมันยังไม่ตัดนี่ตราบใดที่คอมแอร์ยังไม่ตัดก็กินไฟไปเรื่อยๆ กินไฟลากไปยาวๆเลย นะครับ อันเนี้ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญเอาละ คราวนี้มาดูกันว่าแล้วถ้าคุณอยากจะประหยัด ยังไงนะครับผมเข้าไปอบรมเรื่องอนุรักษ์พลังงานที่เกี่ยวกับจิตสำนึกเนี่ยเยอะมากค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ นะ พอไปอบรมในเรื่องจิตสำนึก ถามว่าในบ้านเนี่ย อะไรที่เปลืองไฟที่สุด หลายคนก็จะตอบเครื่องทำน้ำอุ่นบ้าง นะครับบางคนก็จะตอบว่า เอ่อ แอร์บางคนก็จะบอกว่าเตารีด บางคนก็บอกเครื่องซักผ้านะครับนะแต่ไม่มีใครตอบคอมพิวเตอร์หรือหลอดไฟนะครับเพราะมันทุกคนรู้ว่ามันกินไฟน้อยใช่ไหม อ่าโอเค ทีนี้นั่นคือการมองมิติเดียว นั่นคือการมองแค่หนึ่งมิติเท่านั้น ในด้านพลังงานเนี่ย เราต้องมอง ทั้งหมดสามมิติมิติที่หนึ่งคือปริมาณการใช้พลังงานของอุปกรณ์นั้นๆเช่นเช่น ถ้าเป็น บางคนที่มองแค่มิติเดียวนะมองแค่การใช้ไฟฟ้าของเครื่องนะเขาก็จะมองอุปกรณ์ทำน้ำอุ่นเนี่ยเป็นตัวที่กินไฟสูงสุด เพราะอะไรโอ้โห สี่พัน วัตต์ ห้าพัน วัตต์ยังมีเลย ห้าพัน วัตต์นี่คือห้ากิโลวัตต์เลยนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณอาบน้ำ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงอาบน้ำอย่างต่อเนื่องเลยนะ เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ย คุณจะเสียค่าไฟห้าหน่วย ห้าหน่วยเลยนะครับ เพราะงั้น การกินไฟ ห้าหน่วยต่อต่อหนึ่งชั่วโมง หมายความว่าอะไรหมายความว่าคุณต้องเปิดเครื่องทำน้ำอุ่น ต่อเนื่องหนึ่งชั่วโมง ผมถามว่า เวลาคุณอาบน้ำ คุณเปิดเครื่องทำน้ำอุ่น หนึ่งชั่วโมงไหมครับ ถ้าเกิดว่าเป็นคนทั่วไปอาบน้ำอะ อย่างผมเป็นผู้ชายอาบน้ำเนี่ยนะก็ ใช้เวลา ไม่ถึงสิบนาทีนะครับ นะ ต่อให้อาบแช่ขนาดไหนก็ตามก็ไม่ถึงสิบนาที อย่างมากที่สุดก็ สี่ห้า นาที นะงั้นเครื่องทำน้ำอุ่นที่กินไฟ ห้าพัน วัตต์เนี่ยห้าหน่วยต่อชั่วโมงเนี่ย ห้านาที กินไฟเท่าไหร่ครับ ถึงห้าหน่วยไหมไม่ถึง ถ้าสมมุติว่าอาบน้ำ สิบนาทีผมเอาสิบนาทีนะครับคิดตัวเลขกลมๆนะถ้าสมมุติว่าเข้าไปเปิดเครื่องทำน้ำอุ่น ห้าพัน วัตต์นะครับ ก็คือห้าหน่วยต่อชั่วโมงใช่ไหม นะหนึ่งชั่วโมงคือหกสิบนาทีนะครับ อ่า ถ้าสมมุติว่าอาบไป สิบ นาทีเปิดเครื่องทำน้ำอุ่นต่อเนื่องเลยนะสิบนาที ก็เอาหกสิบ นาทีหารด้วยสิบนาทีไปก็คือหนึ่งส่วนหกนะครับหนึ่งส่วนหก หนึ่งส่วนหกเนี่ย ถ้าค่าไฟหน่วยหนึ่ง เอ่อสี่บาทนะครับ นะถ้าค่าไฟสี่บาทนะก็เอาหกหารนะเป็นสี่ส่วนหก นะครับ นะเพราะงั้นกินไม่ถึงบาทด้วยซ้ำ นะครับประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด เจ็ดสิบ สตางค์ เพราะงั้น คุณอาบน้ำสิบนาทีเนี่ยคุณเพิ่งใช้ไฟไปเจ็ดสิบสตางค์ นะ เพราะงั้นเรื่องของเวลาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญพอสมควรเลย นะครับมาถึงตัวที่สองนะครับตัวที่สองก็คืออัตราการใช้งานของ ของเครื่องเครื่องนั้นอุปกรณ์อันนั้น นะครับอย่างที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้เนาะว่า เครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ย มนุษย์เนี่ย ต่อให้อาบน้ำนานที่สุดในโลกเลยเนี่ยนะครับมือประเภทผู้หญิงอาบนะเปิดฝักบัวเปิดมันอยู่อย่างนั้นนะหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเนี่ย เพิ่งเสียเงินแค่เท่าไหร่เองครับหนึ่งชั่วโมงนะเครื่อง ห้าพัน วัตต์ ยี่สิบบาท เท่านั้น มีใครบ้างไหมครับ ตื่นเช้ามาถึงปั๊บเข้าเข้าไปห้องน้ำเปิดเครื่องทำน้ำอุ่น ห้าพัน วัตต์นะครับ แล้วเปิดทิ้งทั้งวันน้ำท่วมห้องตายพอดีนะครับ อันนั้นแหละใช่ครับก็คือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช้ไอ้ ห้าพัน วัตต์ อย่างเงี้ยเครื่องทำน้ำอุ่นเปลืองจริง แต่ในชีวิตจริงมันไม่เป็นอย่างนั้นไง โปรดคิดถึงข้อที่สองคือ use rate หรืออัตราการใช้งานของเครื่องด้วย ในด้านพลังงาน เครื่องทำน้ำอุ่น ถือว่าไม่เยอะนะครับ เพราะอะไร เพราะมันกินไฟเยอะก็จริง แต่ use rate ของมันน้อย ถ้าบ้านคุณมีคนห้าคน คุณคิดว่าจะอาบน้ำกี่นาทีครับ แต่ละคน ผมให้นานที่สุดคือ ห้าสิบ นาทีเท่านั้นแหละ คนละสิบนาที ถูกไหม นี่คือเครื่องทำน้ำอุ่น ผมให้สูงสุดแค่ชั่วโมงเดียว ถ้าเครื่อง สี่พัน วัตต์ ก็กินแค่เท่าไหร่เองครับ สี่ สี่สิบหก สิบหก บาทเอง เห็นไหม ต่อวัน ต่อหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งชุดของการอาบน้ำ สมมุติว่าอาบน้ำเช้าเย็น ก็กินแค่ สามสิบสอง บาทเอง เห็นหรือยัง Use rate คืออันที่สอง อันที่สามก็คือเรื่องของ Control หรืออัตราการการควบคุมของเครื่อง ความทันสมัยของเครื่อง หรือหรือการควบคุมเครื่อง ถ้า Control เป็น เอ ไอ Controller หรือว่าเป็นระบบใหม่ๆเนี่ย ซึ่งมันมีระบบประหยัดพลังงานของมันอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ต่อให้คุณเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินไฟสูงขนาดไหนก็ตาม แต่ถ้าเครื่องคุณฉลาดกับเครื่องคุณโง่เนี่ย ไอ้เครื่องโง่ก็แดกไฟเข้าไป กินมันอยู่อย่างนั้นน่ะ กินมันเข้าไป เปิดเยอะก็กินเยอะ เพราะมันไม่ มันโง่ไง แต่พอมันฉลาดได้ มันมี เอ ไอ Controller มันมี Fuzzy Logic มันมีระบบควบคุมที่ทันสมัยนะครับ สิ่งเหล่านี้มันจะช่วยให้ประหยัดพลังงาน นั่นหมายความว่ามันจะกินไฟน้อยลง เพราะฉะนั้นถ้าคุณบอกว่าคุณดูที่ค่าค่าไฟเกิดจากเครื่องใช้ไฟฟ้าของคุณขนาดใหญ่แล้วเปลืองไฟไม่ใช่ การควบคุมคุณดีไหมล่ะ การเปิดเครื่องของคุณล่ะดีไหม ถ้าสมมุติว่าแอร์อ่ะแอร์นะครับ แอร์ หมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับ กินไฟอยู่ประมาณหนึ่งกิโลวัตต์ฮาวนะครับหนึ่งกิโลวัตต์ฮาวนะครับ ก็คือเปิดหนึ่งชั่วโมงกินหนึ่งหน่วย แต่คุณเปิดแอร์วันละสิบชั่วโมง คุณกิน คุณซัดไปเท่าไหร่ครับหนึ่งหน่วยก็คือสี่สิบบาทต่อวันเห็นไหมสี่สิบบาทต่อวัน แล้วคุณเปิด เยอะไหมตลอดหรือเปล่า อย่างน้อยๆกลางคืนคุณเปิดแอร์เนี่ยก็มีสิบสองชั่วโมงแล้วครับ และนี่คือแอร์แค่หนึ่งเครื่องในบ้านคุณ ถ้าห้องนอนคุณติดแอร์ใหญ่ หมื่นแปดพัน บี ที ยู กินไฟอยู่ประมาณ จริงๆถ้าเกิดว่า ไอ อาร์ อาร์ เท่ากับสิบเนี่ยนะครับ สิบสองก็ได้ นะครับ สิบสองก็กินอยู่ประมาณสัก ประมาณสักหน่วยหนึ่ง หนึ่งหน่วยครึ่ง นะครับ หนึ่งหน่วยครึ่งต่อชั่วโมง นะครับ เพราะฉะนั้น หมื่นแปดพัน ก็คือตันครึ่งนะครับนะติดในห้องนอนนะ จริงๆติด เก้าพัน ก็พอนะครับ แต่โดยมาก เขาจะชอบติดให้เกินให้เวอร์ไว้นะครับ นะก็เลยไปติด หมื่นสองพัน บ้าง หมื่นแปดพัน บ้างก็แล้วแต่ หมื่นสองพัน ก็คือหนึ่งตัน หมื่นแปดพัน ก็คือตันครึ่ง นะครับ นะ ถ้าเกิดว่า ทั่วไปอ่ะติด เก้าพัน ก็เหลือเฟือแล้ว ในห้องนอนนะครับ สิบตารางเมตรเนี่ยเย็นสบาย นะครับ นะเพราะฉะนั้น ถ้าเราอยู่ด้วยความที่ไม่เข้าใจ มัน ว่ามันมีถึงสามมิติ ไม่ใช่มิติเดียวเนี่ย คุณก็จะเข้า ข้อไหนในการอนุรักษ์พลังงานครับ นะ ข้อไหนครับ ยับยั้งการใช้พลังงานฟุ่มเฟือยหยุด ความเชื่อผิดๆตอนนี้ เข้าทั้งสองอันเลย เรากำลังเข้าใจอะไรผิดเรากำลังเข้าใจ การประหยัดพลังงานในมิติที่ไม่ครบ พอไม่ครบเสร็จ คุณก็คิดว่าเฮ้ยไอตัวที่มันเปลืองที่สุดคือเครื่องทำน้ำอุ่นนะงั้นฉันต้องไปประหยัดเครื่องทำน้ำอุ่น ทั้งๆที่เครื่องทำน้ำอุ่นมันเปิดแค่วันละ รวมกันแล้วไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง นะครับ ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง ถ้าในบ้านมีอยู่ สามคนใช้แค่ครึ่งชั่วโมง เช้าเย็น ซัดไปเท่าไหร่ หนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเครื่องสี่พันสี่สี่สิบหก กินแค่เท่าไหร่ สิบหกบาท ในขณะที่แอร์ หนึ่งห้อง หมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับเอาผมให้กินแค่หน่วยเดียวด้วยเอาเอาแบบลดน้อยๆเลยคิดง่ายๆเลยเนี่ย นะครับเปิดสิบสองชั่วโมง สิบสอง สี่ สี่สิบแปดกินสี่สิบแปดบาทต่อวันอันไหนเยอะกว่ากันครับ แล้วคุณบอกแอร์เป็นประหยัดตัวที่สองถูกไหม นะถ้าคุณไปดูบางคลิปนะครับที่เขามองแค่มิติเดียว เขาจะบอกว่า แอร์คือตัวเปลืองไฟอันดับสอง จริงๆไม่ใช่ตัวที่เปลืองไฟที่สุดคือแอร์ หนึ่งเลยคือแอร์ ดูจาก usage rate นะครับ สองคืออะไรครับ สองคือระบบแสงสว่างในบ้านครับ เพราะอะไร พอมันมืดคุณก็ต้องเปิดไฟถูกไหม ถึงแม้ว่าหลอด แอล อี ดี จะกินไฟน้อยก็จริง แต่ ถ้าในบ้านคุณมีหลอด แอล อี ดี ที่กินไฟ เอ่อ อยู่ ยี่สิบ หลอด แล้วคุณเปิดมันทั้ง ยี่สิบ หลอดเลยเนี่ย หลอดละ สิบแปด วัตต์ ปาไปเท่าไหร่แล้วครับ ปาไปเท่าไหร่ล่ะครับ สิบแปดคูณสอง สามสิบหก สามร้อยหกสิบ วัตต์ สามร้อยหกสิบ วัตต์ คูณชั่วโมงที่มันเปิด บางทีกลางวันคุณก็เปิดแล้วนะ เพราะฉะนั้นคุณเปิดไฟอ่ะ เผลอๆ สิบหก ชั่วโมงด้วยซ้ำ สามร้อยยี่สิบ วัตต์ คูณด้วย สิบหก ชั่วโมง ปาไปเท่าไหร่ครับ สามหน่วยกว่า เห็นไหม ประมาณ สามหน่วยกว่านะครับ อืม เห็นไหม เมื่อกี้นี่เครื่องทำน้ำอุ่น กินแค่อะไร กินแค่ สี่ห้า หน่วยเห็นไหม เครื่องทำน้ำอุ่น อ่า อ่ะ เมื่อกี้ที่ที่ผมคิดคือเครื่องทำน้ำอุ่นกินอยู่ สี่ หน่วย ในขณะที่หลอดไฟเนี่ย แม้มันจะน้อยมาก แต่คุณดันเปิดยาวๆเนี่ย กินเกือบเท่าเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วเห็นไหม เห็นไหม นี่คือดูพฤติกรรมการเปิด แล้วถ้าเกิดนั่นคือคุณคิดว่าเปิดแค่ สิบ กว่าชั่วโมง แล้วถ้าเกิดว่ามันเปิดสัก ยี่สิบ ชั่วโมงอะไรเกิดขึ้น เห็นไหม เห็นอะไรหรือยัง เพราะฉะนั้นพฤติกรรมก็เหมือนกัน พฤติกรรมการเปิดไฟ การพฤติกรรมการเปิดแอร์ นะครับ ดังนั้นมนุษย์จริงๆเนี่ย มีอยู่แค่ สองสาม เรื่องเท่านั้น ที่ ในด้านพลังงาน concentrate ในเรื่อง use rate สูงๆ ไฟแสงสว่างกับระบบปรับอากาศในบ้านนะครับ แสงสว่างกับปรับอากาศ ที่เหลือเขาจะเรียกว่าอื่นๆครับ คอมพิวเตอร์ หรืออะไรต่างๆ มันก็กินไฟน้อยนะครับ ทุกอย่างถือว่ากินไฟน้อยหมดเลย เครื่องทำน้ำอุ่นถึงแม้มันจะตัวใหญ่ก็จริง แต่มันก็กินไฟน้อย เพราะอะไร เพราะเปิดน้อยไง อย่างที่ผมบอกอะคุณอาบน้ำถึงสิบนาทีไหมล่ะ ยิ่งบางคนเนี่ย เปิดน้ำราดตัวเสร็จปิด ปิดเสร็จแล้วก็มานั่งถูสบู่ถูอะไรก็ว่าไปบ้องบ้องบ้องเปิดอีกทีหนึ่ง อาบน้ำฟืดปิดปึ้ง เปิดปิดเปิดปิดอยู่สองสามรอบนี่แหละ ผมถามว่า เครื่องทำน้ำอุ่นทำงานเนี่ย ถึงห้านาทีไหม ไม่ถึง ไม่ถึง อืมเห็นไหม แล้วคุณบอกกินไฟสูงได้ไง จริงไหม โอเคนะ เพราะงั้น หนักที่สุดประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในบ้านนะครับ สี่สิบถึงหกสิบ ได้ซ้ำนะ สี่สิบถึงหกสิบ อยู่กับระบบปรับอากาศครับ เพราะบ้านเรามันเมืองร้อน แล้วเราดันสะเอะไปสร้างบ้านเลียนแบบบ้านทรงยุโรป ซึ่งมันเป็นบ้านที่ต้องการสะสมความร้อน ผมเคยพูดไปแล้ว นะครับ เคยพูดไปแล้วในหลายๆคลิป ดันสะเอะเหอสักหลาดไปสร้างบ้านที่มัน ดันสะสมความร้อน ไม่ได้ดู character ของประเทศเลย นะครับพ่อหลวงรอเก้าพูดว่าอะไร ภูมิวัฒน์ภูมิประเทศ ภูมิอากาศ วัฒนธรรม เสือกทะลึ่งไม่ดูเลย ไปก๊อปปี้เอาเมืองนอกบ้านเมืองนอกมา บ้านเมืองนอกมันหนาว มันต้องการสะสมความร้อนไว้ในบ้าน เพื่อให้บ้านอุ่น จะได้ลดการใช้ฮีเตอร์ สะเอะมาสร้างในเมืองไทยก๊อปปี้มาเลยอุ้ยกูรู้กระจกหมดเลย รับแดด โอ้โห จะได้ลดการใช้ไฟ ไฟกินกี่วัตต์นะ หลอดละสิบแปด เปิดร้อยดวง เพิ่งกินไปแค่ หนึ่งจุดแปด หน่วย แอร์ล่ะ ถ้าคุณมีแอร์สิบตันน่ะ แล้วคุณเปิดแอร์สิบตันเนี่ย นะครับ สิบตันคือ แสนสองหมื่น บี ที ยู นะครับ กินไฟประมาณ สิบ หน่วยต่อชั่วโมงนะครับ สิบ หน่วยต่อชั่วโมงนะครับ เมื่อกี้นี้เปิดไฟ ร้อยหลอดเนี่ย เพิ่งกินแค่ หนึ่งจุดแปด หน่วยนะครับ แล้วคุณบอกว่าคุณเอาแสงเข้ามา เพื่อที่จะลดการใช้ไฟ อ่า ลดการใช้ไฟแสงสว่างนะ เออ เอาแสงเข้ามาเยอะๆ โอ้ จะได้ลดการเปิดไฟ จะได้ประหยัดไฟ ทะลึ่งไม่ได้ดูเลยว่าแอร์มันจะเปลือง เพราะว่าโหลดแอร์มันสูง แดดบ้านเรา มันร้อน เราคือเมืองร้อน ทะลึ่งทะเลนไม่ได้ดูเลย สะเอะ ดันไปสร้างบ้านเลียนแบบบ้านทรงยุโรป แล้วอะไรเกิดขึ้น อะไรเกิดขึ้น ซื้อความสุขด้วยเงิน แล้วเป็นไงครับ เปลือง แล้วถ้าค่าไฟมันสี่บาท เดือนหน้าเตรียมค่าไฟขึ้นไว้ครับ แถมเดือนหน้าหน้าร้อนแล้วด้วย คิดกันเอาเองนะครับ เอาละ จริงๆในเรื่องของการประหยัดพลังงานในบ้านเนี่ยมันยังมีอีกเยอะ แต่ว่าวันนี้เราคุยกันมายาวพอสมควรแล้ว เอาไว้คลิปหน้าเรามาคุยกันต่อ นะครับ ว่าถ้าคุณจะลดค่าไฟในหน้าร้อนเนี่ย นอกจากเรื่องแอร์ เรื่องอะไรแล้วเนี่ย วันนี้คุณรู้แล้วนะครับว่า แอร์คือเปลืองที่สุด ถัดมาคือระบบแสงสว่าง ถัดมาคือระบบอื่นๆ คราวนี้เราจะมาดูกันว่า ถ้าเราจะประหยัดแบบยั่งยืนเนี่ย มันจะเป็นยังไง เจอกัน episode ที่ ยี่สิบสาม ครับ episode นี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ